อันนี้คือทรายตัวใหม่ของเราทรายแคสตี้ธรรมชาติ 100% ส่วนผสมของถั่วลันเตาอยู่นี้ด้วย ถั่วลันทำไมต้องใส่ถั่วลันเตาเป็นไฟเบอร์สูง ช่วยให้การจับตัวเป็นก้อนอ่ะดีขึ้น เวลาจับตัวเวลาแมวเหยียบอย่างเงี้ยมันจะไม่แตกไปอีกอย่างหนึ่งเราใส่กัวกัม กัวกัมคืออะไรกัมก็คือสารประสานอย่างหนึ่งแหละ ที่คล้ายๆแป้งทำจากถั่วชนิดหนึ่ง เขาไว้ใส่อาหารเปียกของแมวทำให้อาหารเปียกเนี่ยมันไม่เละ เราตัวเนี้ยมาใส่ในทรายแมว เพราะว่ามันปลอดภัยมาก ทำให้จับตัวเป็นก้อนได้ดีเยี่ยม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกินได้ ของเราเนี่ยเป็นทรายเม็ดเล็กประมาณ 1.5 มิลให้ดูนะ อันนี้ผมใส่ปุ๊บ ผมให้เวลาแค่ 3 วิเองนะ 1 2 3อ่ะเดี๋ยวผม test ให้ดูเลย drop test นะดู ไม่เป็นไรดูนะ เดี๋ยวผม test เดี๋ยวผม drop ให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ อ่ะสูงขึ้นอีกก็ได้อ่ะสูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีก ไม่เป็นไร อันนี้แค่ 3 วินาที เดี๋ยวผมจะทำให้ดู อันนี้คือแบรนด์ตลาดทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมใส่น้ำจุดจุดจุด เดี๋ยวผมให้ 5 วินาทีเลย มา ผมจะ drop เหมือนกัน ปุ๊บ แต่ผมจะ drop รอบที่ 2 <laughs> ไม่เหลืออะไรเลย คือ การใช้กัวกัมกับการใช้เม็ดเล็กเนี่ย มันทำให้การจับตัวเป็นก้อนอ่ะดีขึ้นจริง ๆนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง คนถามว่าของเราเนี่ย ทิ้งชักโครกได้ไหม ผมบอกเลยว่าทิ้งได้ แต่ผมแสดงให้ดูอันนี้คือน้ำเปล่า นี่ ผมจะเอาทรายของเราเนี่ย ใส่เข้าไป นี่ นี่ เอามาใกล้ๆเลย เดี๋ยวคนให้ดู ไม่ต้องเขย่าแรงก็ได้ แค่นี้ก็พอ นี่ แล้วก็เท เห็นไหม ข้นมากเลยนี่ ปลอดภัยแน่นอนครับ ตอนนี้กลายเป็นน้ำแล้ว